กูอยากกูอยากดูระเบิดได้ปะขอดูสักหน่อยได้ไหมอะระเบิดอะ
เดี๋ยวเขาก็ว่ามึง เออ มึงจัดให้หน่อยได้
กากร้านหน้ากากน้องด่วนเลย ครบแล้วลงครบแล้ว
ไอเจ็ดมึงมีระเบิดอะไรวะ
ระเบิดระเบิดลูกใหญ่ครับลุง
ลูกใหญ่ขนาดนั้นขนาดไหนอะ
ใหญ่มากครับลุง
ใช่หรอ
ใช่ครับ
กูอยากกูอยากดูระเบิดได้ปะ
เดี๋ยวเขาก็ว่ามึง
ขอดูสักหน่อยได้ไหมอะระเบิดอะ
เออ มึงจัดให้หน่อยได้ไหมล่ะ
มึงจัดให้กูหน่อยสักหน่อยได้เวลาระเบิดอะเจ็ด
อันนี้อันนี้เขาจะว่ามึงระเบิดมโนนะถ้ามึงไม่พูดอะ
เอ่อ
ระเบิดมโนนะเว้ย
ระเบิดมโนนะกูอยากรู้ระเบิดของมึงอะใหญ่ขนาดไหนเจ็ด
ใหญ่อยู่ครับลุงใหญ่อยู่
บอกหน่อยได้เวลา
คุณบ้ามซัมเบ้อะ
พิมพ์มาบอกหน่อยได้เวลาว่ามันคือระเบิดลูกไหนได้ไหมล่ะ
ได้ครับลุง
อ่ะพิมพ์มาบอกใน ที เอส หน่อยเดี๋ยวมึงเห็นชื่อกูใน ที เอส ปะ
เฮ้ยมึงขำฮีโร่ไอ้ตัด
ใครไอ้สัตว์ใครขำฮีโร่วะ
มึงเป็นฮีโร่กำจัดใช่ไหม
ขอขอโทษครับพี่ขอโทษครับลุงขอโทษครับ
ไอ้เหี้ยเธอไอ้สัตว์
ขอโทษครับขอโทษครับลุง
มึงไปแต่งตัวเป็นฮีโร่แบบนี้เลยนะเดี๋ยวมึงต้องไปกูนะ
เอ้ยหน้ากากเลขอะไรอ่ะ
มึงไปกับมันดิมึงไปกับมันดิมึงบอกไปบอกเลขไปก่อนดิไอ้โจก
ได้ลง
ไอ้เจสพิมพ์มาบอกดิว่าระเบิดลูกไหนอะเจส
ครับลุง ได้ครับ
แต่ พิมพ์มาหน่อยดิพิมพ์มาหน่อยดิ
Channel switched. Channel switched.
ว่ามันลูกปรมาดูอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวขอดูหน่อยดิ เห็นชื่อกูปะ
ผมต้องหาอยู่ครับเพลาเพลา
อ่ะส่งดิ